อยู่ไงคุณหลับตาคุณอะไรก็ได้เออ
จริงๆมันก็สุ่มเราไม่รู้ไงว่าข้างในมันมีอะไรไง
เออผมรู้ไงผมรู้
เอ้ยถ้าคุณรู้เหรอ
ผมเซตงานนี้
เรียบร้อยครับ
เอ้ย
โอ้
อันนี้อันนี้ไข่น้อยครับเอาไข่ใหญ่เออเอาไข่ใหญ่
เออ
ผมว่าไฟฟ้าสถิตแล้วตอนนี้
เดี๋ยวก่อนจะ
เออผมมาเตรียมงานตั้งแต่ตีห้าไงผมเลยรู้ไง
อ๋ออ๋อไข่ชมพูแล้วกันผมชอบไข่ชมพู
แล้วอย่างไข่ชมพูนี่
อุ้ย บาสชอบสีชมพูจริงๆด้วยแหละ
จริงชอบมากเลยครับ
ฟ้าชอบสีชมพู
อุ้ย
อ่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ยกับสีชมพูอะเราอะ
เปิดมาเฮ้ย
เอ้ยผิดอันฝั่งนู้น
เอาไงนี่
อ้าวแล้วบาสจะได้ท่าโพสอะไรครับผม
เออ ไม่ใช
เอ้ยหรือว่าเราเราเราลุ้น
่ มันต้องรู้มันต้องรู้ว่าอันไหนข้อไหนไหนบอกเตรียมงานตั้งแต่ตีห้า
นะ ก็ผมเตรียมงานแต่ห้าคือไงผมนั่งเนี่ยนั่งปั้นไอ้ลูกกลมๆเนี่ยตั้งแต่ตีห้าแต่ว่าเออใช่ใช่ใช่
อ๋อไปหย่อนลงมาอ่ะ
อ่ะเปิดมาแล้ว
อ่ะคุณได้
อ่ะผิดด้านคุณนะ
ผิดด้าน
อืม
เทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้ บี เคซี
อ่า
จะมอบอะไรให้กับคนพิเศษ
ตอบทีละคน
ตอบ คนละที
อ๋อเป็นคำถามเหรอ
ทีละคน เป็นคำถามถามพวกเรา เราเจอข้อนี้ไปเขาถามว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเราอยากจะแบบให้อะไรกับคนพิเศษนะครับผมเออ
อืม อันนี้ถามทุกคนป่ะ
ถามทุกคนคุณมีคำตอบในใจไหม
อ่ะเริ่มเริ่มจากคนที่จับก่อนก็ได้นะ
ผมอยากให้ ชุดนอนของกีฬาโรสครับ
อ่า
อืมโอ้โหนี่
ตรงตรงเหมือนกันเหมือนกัน
ผมผมรู้สึกว่า
พี่ อยากให้เขานอนหลับลึกเหรอ
คือไม่คือมันใส่แล้วสบายครับผม
มันใส่สบาย
อืม
ใช่แล้วผมอยากให้ทุกคนแบบ นอนแล้วก็พริ้มไปกับชุดนอนของกีฬาโรสนะครับ
อืม
อื
ใช่
ม
ใช่
อ่ะพี่เขาว่าไง
ผมก็จริงๆแล้วผมก็อยากตอบชุดนอนเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าบาสให้ชุดนอนแล้วเนี่ยผมก็เป็นกระเป๋าตังค์แล้วกันอยู่ข้างหน้าผมเลยอ่ากระเป๋าตังค์เนี่ยคือเรารู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอีก
อืม
item หนึ่งที่เราต้องมีติดตัวไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้นะ
ใช่
นี่รุ่นพิเศษนะครับการการเงินออกเลยนะฮะ
กระเป๋า
กันเงินออก
ถ้าใครซื้อมาใช้ก็ใช่เอาตังค์ใส่เนี่ยเงินไม่ออกครับผมเป็น
อ๋อใส่แล้วกันเงินออกเหรอ โอ้นี่มูเต
เงินไม่ออก
ของประหยัดฮะ
ลูเนี่ยมูเตลู อันนี้แต่อันนี้เมื่อกี้ตอนที่ผมนั่งเซ็นเซ็นพวกไอ้นี่อยู่เนี่ยลูกค้าเพิ่งเข้ามาดูกระเป๋าเองนะ
อ่า อ่
อืม
เออเป็นกระเป๋าที่เขาเรียกว่ามันเรียบหรูแล้วมันก็เท่แถมมีใส่มีความแฟชั่นด้วย
า ใช่ใช่เ
อ่า
หลากหลายสไตล์
นี่ยแบบถ้าแบบอย่างเงี้ยก็แบบอยากจะซื้อให้แบบคุณพ่ออะไรเงี้
เรียบเรียบ
อ่า
ยอะไรอย่างงี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบเออเขาก็ได้ใช้ตลอดเวลา
เก๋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 
อ่ะพี่คิมพี่คิม
ผมเหรอ คนพิเศษของผมก็ต้องเป็นแฟนๆอยู่แล้วเนาะ
อ่า
ผมอยากให้เห็นแฟนๆใส่ชุดชุดทำงานอะ
ชุดทำงาน
ชุดชุดทำงานแต่ชุดทำงานตัวเดียวเลยอะแล้วตัวใหญ่ๆโค้งๆคุณเคยดู
ชุดทำงานตัวเดียวเป็นแบบสูทแบบ
นะคุณ
feel แบบเขาเรียกว่าซีรีส์เกาหลีเหรอ
ไม่ไม่สุดไม่สุดอะไรเลยเนี่ยเสื้อเสื้อยืดโค้งๆอย่างเงี้ยสีขาว
เสื้อเชิ้ตขาว
เออแล้วใส่ตัวเดียว
อ่านึกออก
มันดูดูเป็นตัวเล็กปุ๊กปิ๊กดี
อ๋อมินิมอลอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าแบบมินิมอล
ไม่ตัวเดียวเลยแบบตัวใหญ่
ก็มินิมอลไงแบบใส่ใส่เสื้อตัวเดียวแล้ว
เสื้อ
ๆใช่
ก็รองเท้าผ้าใบ
ตัวเดียว
ใหญ่ๆ
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่
นะแล้วก็กางเกงขา
น่ารักน่า
า
สั้นแบบ
รักอ่า
อ่
อ่าประมาณนั้น
มิมินิมอล
า
มินิมอล
ใช
เออผ่มชอบนะว่างๆใส่มาให้ดูหน่อยครับผมอืม
อ่ะ
เขาจะกล้าเดินออกมาไหมเนี่ย
สาธุคุณผมจะขอผมอยากเห็นจริงๆเลย
เออใช่ไหมอยากเห็นว่าน่ารักนะเว้ยผมคงชอบแบบผู้หญิงแต่งตัวแบบนั้นไง
จัดให้พี่คิมหน่อยฮะ
จะให้พี่คิมนะจะให้พี่คิมไข่เขียว
แล้วทำไมไฟฟ้าไม่สถิตพี่
นี่คุณหาว่าผมไข่เขียวเหรอ
ดูดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้จับให้พี่ไงไข่เขียวไง
อ่าได้ได้คุณเปิดให้
อ่า
พี่ก็อยู่กับสีเขียวมา
ด้วยเลย
ชอบสีเขียวนี่พี่อ่ะ
ชอบสีเขียวไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ค่อยเขียวนะ
พี่ไม่เขียวก็ส้ม
พี่ชอบเขียว
พี่ส้ม
เฮ้ยพี่คอปนี่ว่าเขียวอ่ะ
ผมว่าเขียวแต่ว่าพี่อะชอบสีเขียวไง
ใช่คอปเตอร์เขียว งั้นอันนี้ของคอปไปแล้วกันพี่
ไม่ไม่ของพี่
แย่งกันทำไม
เออแย่งทำไมวะ
อ่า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 
อ่ะ
เขาบอกว่าข้อนี้นะครับโอ้ย ทายใจฝ่ายตรงข้ามมีให้เลือกสามชุดโดยคนที่ผิดจะโดนทำโทษ
อืม
อ่า คือแต่ละคนเนี่ยอ่าอย่างสมมุติว่าบาสก็จะมีขึ้นมารูปแล้วบาสก็เลือกไว้ว่าบาสชอบรูปไหน
อ่า
แล้วเดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยก็ต้องทายใจว่าบาสเลือกรูปไหนนี่ไงขึ้นมา
อ่า
อ๋อเหรอนี่เหรอ
อ่า เฮ้ยนี่เราเราต้องแจกอุปกรณ์ก่อน
อ่ะ
โอ้โหฝีมือแล้วถ้าคนดูทางบ้านเห็นไหมฮะคนดูทางบ้านเห็นสามรูปนี้ไหมฮะ
เฮ้ย คนมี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  insert อยู่เฮ้ยเอ้ยนี่ป้ายอยู่นี่ป้ายอยู่นี่
เห็นเห็นเห็น ผมว่าไป
เฮ้ยนี่ผมแจกอุปกรณ์ก่อนฮะ
อ่า
อ๋อคุณมีอุปกรณ์อุปกรณ์อ๋อนี่หนึ่ง
โอ้มีอุปกรณ์อุปกรณ์เลย
เออ
สองสามสี่เหรอ อ๋อนี่ผมวางอย่างนี้เสียงโอเคไหมพี่ชาย
ตอนนี้เรา เออ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นบาสคนแรกแล้วกัน
อ่ะ
โอเค
บาสคนแรกนะ แต่ว่าเดี๋ยวบาสอะชูให้แฟนๆทางบ้านดูก่อน
เออ
เดี๋ยวเราจะห้ามแอบดูเราเราหลับตาเราหลับตาเรา
หลับตาใช่ไหมหลับตา
อ่าอ่าอ่าโหผมเล็งก่อนสามรูปนี้โอ้ยผมเลือกได้ผมอ่ะพี่ชายสุดที่รักผม
ไม่ดู
อ่า
ยังไม่รู้ได้ไงว่าบาสชอบรูปไหน
อ่า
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 ห้ามเลี้ยวห้ามแหวกแล้วกัน
ได้
เออมา
มา
เอาที่ผมชอบไปนะ
เออ
จึงจึง
ปัทปะโถ
เสร็จแล้วบอก
โบ๊ะโบ๊ะ
เสร็จแล้วบอก
อ่ะเอาไง
เอาเลยดิ เสร็จยัง
เห็นยัง
ยังยังใจเย็นๆครับ
อุ้ยเรื่องนานนะเราอะ
โอ้เรื่องนานอ่ะ เออ
ใจเย็นดิ
เรื่องนานจริงเลยโอ้ช่างเลือกกับเราอะ
สามปีผ่านไปแล้วเนี่ย
เห็นยังอะโอ้
อ่ะเสร็จเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เออ
อ่า เสร็จแล้วลืมตาได้นะ
เอาไอ้
เดินมาเดินเลย
อ่า
คุณคุณมาชูให้ผมหายไปเห็นปะเนี่ย เอางี้เอางี้
เขาเขา
ชูมันเป็น
ผมผมผมถาม
เขาจะ
ชูหลอกมันชูหลอกมันชูหลอก
หน่อยว่าคุณน่ะตัดสินน่ะจาก acting ท่าโพสด้วยหรือว่าแค่ชุดอย่างเดียว
ผม เอาที่ผมชอบดิ
องค์ประกอบรวมๆที่บาส
เออ
สามรูปที่ชอบ
ชอบ
ผมชอบอะไร
โอ้โห
พี่คิดว่ายังไง
ผม
ถ้าพี่ทายผิด ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกว่าพี่คิม
ได้
เรียกว่าอะไร เราให้เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรก็เรียก
อ่า
ได้พูดแล้วนะ
leader ของ เอ เอส บี ไฟว์
อ่า
อ่า
และจะไม่มีการทายผิดของใครรวมถึงของคุณด้วย
อ่า
อืมเอ้ย
เฮ้ย อ่ะ
อ่ะได้แล้ว
อ่ะ
มา
พร้อมนะครับ หนึ่ง สองสาม
สองสาม
เป็น
เอ๊บ
ถูกวะเนี่ย
ดูใหม่ดูใหม่
เอ้ยคุณจะเอายังไงคุณจะเอาเอาผมผมให้โอกาสคุณ คุณคิมมอน คุณจะเอายังไง
เฮ้ยผมคิดก่อนดิผมคิดก่อนดิเอ๊ะ
เฮ้ยคุณโอ้ยคุณโลเลอะ
เล็ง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 ผมว่าอันนี้แล้วกันผมตัดสินใจอันนี้แล้วกัน
แน่ใจ
ผมว่าดีผมดี ผมว่าดี ผมว่ามันลายมันแบบ ได้อยู่
เอายังไง อ่ะวัดเฉลย
อ่ะ พี่พี่แน่ใจกับคำตอบหรือยัง ผมให้เลือกดีๆนะ
เอ้า
คุณผิดคุณไม่โดนเรียกพี่นะ
โอ้ยตื่นเต้นว่ะคือแรกกำลังเลว่าเอ๊ะสูตรแต่คิดคิดไปคิดคิดมา บาสจะเป็นคนชอบใส่เสื้อตัวเดียวนี่นะแล้วเสื้อขาวอ่ะมันอาจจะธรรมดาไปสำหรับอาจารย์บาส ผมเอาข้อสองแล้วกัน
อ่ะ และ
แล้วคุณตอบอะไรอ่ะ
สิ่งที่ผมเลือกนั่นก็คือ ทำทำ
เอ้ย พี่คิมถูก
เฮ้ย
ผมบอกเลยว่าผมไม่ขี้โกงด้วย
คุณ คุณเลี้ยวมาถูกทางนะเนี่ย
ผมผมแค่เปลี่ยนใจเว้ย
เอาเรื่อง
ผมแค่เปลี่ยนใจผมลังเลเพราะว่าคุณขำเมื่อกี้ไม่งั้นผมก็ผิดไปแล้ว ถ้าคุณไม่ขำเมื่อกี้นะผม
ไม่ใช่ผม
เออ
ผิดไปแล้ว
ขำ
เออ
นี่ขำกันหมดเลย
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ใช่ผมคนเดียว
เออโอเคโอเค
อ่ะแล้วไหนบาสบาสลองบอกหน่อยว่าทำไมบาสถึงชอบรูปที่สอง
ผมว่าอ่าผมน้อยแต่มาก
น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ไฮแฟชั่น
เท่ เออเรียบแต่โก้แฟชั่น
เหตุเหตุผมผมไหม
อ่า
อีกอย่างคือ compose
อ่าของโพสของโพส
ดีด้วย
บาสชอบท่านี้
ไม่ใช่
อ๋อบาสชอบแบบ
อ่าแล้วแล้วถ้าโพสมันจะแปลกกว่าเพื่อนด้วย
เอ
คือมีความแบบ
อ แต่ผมรู้สึกว่ารูปหนึ่งคุณดูแบบสุรเดชมากเลยอ่ะ
สุรเดชมาก
เออ
มันเดทไปหน่อยไง
อ๋อมันเดชไปหน่อยนะ
ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยกำลังแบบจึ้ง
กำลังจึ้ง
กำลังดี
แล้วรูปสามอ่ะ
รูปสามมา smart นะเว้ย
มันมัน คือมัน smart แต่ว่าผมเหมือนที่พี่คิมบอกว่าถ้าถ้าเรียบๆไปก็
เรียบไป
อ่า
อาจจะเบาไปนิดนึง
เบาไปเบาไป
คือบาสเนี่ยเขาเป็นคนมีมีเสื้อผ้าเยอะ
พูดถูกหมดเลยนะพี่คิมพูดถูกหมดเลยนะว่า
อ่า
อ่าแบบผมชอบใส่ตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วแบบให้มันอยู่เลยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
ผมว่าอันที่สองเนี่ยแหละผมชอบ
อ่า
ก็พี่ชายอะครับน้อง
สุดยอดมากเลยครับ
ไม่ได้โกงด้วยนะบอกเลยไม่ได้โกงไม่ได้แอบส่งซิกถามใครด้วย
อ่าได้
อืม
เออโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้เรื่อง
อืม
หางตาคมอยู่
ผมไม่น่าผมไม่น่าซื่อสัตย์เลย
อ่ะ เฮ้ยผมพูดเล่นมันเล่นเกมมันต้องซื่อสัตย์เด
เอางี้ดีกว่า
มา
อ่ะงั้นหมายถึงว่าคิมมอนได้หนึ่งคะแนนถูกไหม
คุณว่าผมครับชอบไหม สุดยอด
เออ
เพราะมันมีบทลงโทษ
อ่ะเออจริงด้วยว่ะ
เอออย่าลืมดิ
เออมันมีบทลงโทษ
เออ
อ่าตอนนี้มันถึงตารูปของผมแล้วพวกคุณอ่ะทั้งสองคนหลับตาเลย
ผมรู้ผมรู้
คุณรู้จริงหรือเปล่า
ผมรู้
ผมรู้ผมรู้
ผมรู้
ผมรู้คิมรู้คิมเห็น
คิมบาสรู้
อ่าหลับตาหลับตาหลับตา
ตอบเลยได้เปล่า
เฮ้ยรอบนี้รอบนี้เราเลือกแล้วเลือกเลยนะเลือกแล้ว
เอ้ย
อ่า
เลือกเลยไม่มียึกยักนะไม่มียึกยัก
เลือกแล้วเลือกเลยโอเค
มีของผมไว้แก้มือไหม
ผม ผมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ฮะ อยากแก้มือไหมล่ะ
เฮ้ย
ผมผมผมเรียบร้อยแล้วอ่ะลืมตาได้ลืมตาได้ลืมตาได้
อยากแก้มือไหมล่ะ ถือว่าให้ให้ให้โอกาสกัน
อ่ะ
อ่ะแต่ผมจะไม่ยึกยักแล้วผมสัญญา
เออ
ผมไม่ยึกยักเหมือนกัน
เพราะว่าผมมั่นใจมากคนนี้
เออ
ผมมั่นใจมากคนนี้เหมือนกัน
อ่ะ
เออ
งั้นคำตอบสุดท้ายกันเลยปะล่ะ
เอาตอบตอบสุดท้ายไปเลย
เอาดิ
มาห้าสี่สามสองภาพก็ให้
ไป
เอาขำว่ะขำใครวะเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยเห็นไหมพอขำปุ๊บรู้เลยว่าผิด
เฮ้ยโอ้โหทั้งคู่ดิอย่างเงี้ย
ทำไมถามถามถามไม่ถามก่อนทำไมคนหนึ่งเออคิดว่ารูป
อ่ะขอให้เดี๋ยวเดี๋ยวเหตุผลก่อนแล้วกัน
เพราะว่าผมเห็นพี่แต่งตัวสไตล์นี้เป็นเป็นประจำผมเลยคิดว่าพี่น่าจะชอบทรงนี้
ที่สอง เออ เออ อ่าฮะ
ผมคิดเหมือนกันแล้ว compose อะค่อนข้างสวย
นี่คุณตอบ ตะกุกตะกักนิดนึงนะแบบเหมือน
ไม่
คุณ
แบบ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มั่นใจอ่ะ
ลังเลนะ
ไม่ไม่แล้วปกเสื้อที่เขียนว่าเกียร์โรดอะคือมันเก๋มาก
อ่
ใช่
มันเป็นเสื้อขาวที่ไม่ขาวอะ
า อ่า
อืมแต่มัน
เออแล้วท่าพงท่าโพสอะดีคือถ้าเกิดว่าคอปเตอร์เลือกรูปอื่นอะ
ใช่ แต่แต่ถ้าถ้า
คอปเตอร์รสนิยมไม่ดีเลย
โอ้
อ้าวคุณโอ้โห
ไม่เกี่ยว แต่แต่ถ้าสมมติว่าให้
ล้อเล่นล้อเล่น
ให้เดาถ้าไม่ใช่สองก็คงเป็นหนึ่ง
อ๋อเหรอถ้าเกิดว่าไม่ใช่สองผมโยกเป็นสามว่ะ
อืมใช่ อ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นสาม
แต่คุณมาดูกันว่าผมกับคุณอ่ะ ใครจะชนะ
ไม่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 จริงๆกันหนึ่งอะแหละ
ผมว่าหนึ่ง
หนึ่งอะแหละแต่ว่าผมอยากให้เลือกเป็นสองว่ะ
ผมก็อยากเลือกเป็นสอง
ผมอยากให้คอปเตอร์เลือกสองว่ะ
เอาใหม่ได้ไหมเรา ย้อนเวลา
เอา rerun เนาะ
เออ rerun หนึ่ง
แต่มันดีจริงๆนะ
คุณให้ผมเฉลยก่อนได้เปล่า
อ่ะคุณ
อ่ะเฉลย
ผมอาจจะผมอาจจะ
เฉลย
เขาเฉลยหนึ่งเขาเฉลยหนึ่งคำตอบคือหนึ่ง
เลือกสองก็ได้ อ่ะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
อืม
หนึ่งคือผมอ่ะจริงๆอ่ะรูปสองมันเป็นรูปปกติที่ผมจะชอบมุมนี้ของผมอยู่แล้วแต่
อ่า
เออ
ว่าผมแค่รู้สึกว่าพอมันเขาเรียกว่าไอ้เสื้อ monogram ของ GuylaRoche อะตัวเนี้ย
อ่า
กับกับความ pose แบบเก๊กๆที่ไม่มองกล้องอ่ะ เป็นผมอะถ้าแบบให้ให้ผมโพสภาพเองเงี้ยผมจะโพสภาพที่หนึ่ง
อ่าแอคเหรอแอคแบบนิดนึง
เออผมชอบแอค
สามรูปให้เลือกลงไอจีเลือกรูปไหน
รูปหนึ่งก่อน
เน่
เฮ้ย
ผิดคาด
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 เรารู้จักพี่คอปจริงปะเนี่ย
เออเดาแล้วจะไม่รู้จักคอปเตอร์
ไม่คุณไม่เห็นหรอเวลาผมใส่เสื้ออะไรพวกนี้เวลาถ่ายลงผมไม่ค่อยมองกล้อง
อ่า
คุณได้สังเกต
รู้
ไอจี
เป็นแบบ
แต่รูปสองรูป
ผมหรือเปล่าคุณไม่ได้
อ๋อเป็น
สองหล่อ
กดไลค์ผมหรอก
แต่รูป
เป็น
เอาจริงๆคุณไม่ได้ส่อง
สองหล่อมากนะ
เป็น feel แบบ cool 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 เชิ้ตเชิ้ต
ไอจีผมด้วย
cool cool อย่างนี้ใช่ไหม
งอน
แต่รูปสองหล่อมากนะ
งอน ฮะ
คุณน่ะชอบให้แม่เลือกให้พอเลือกเองก็เลือกรูปแบบนี้ไง
รูป รูปสองอ่ะมันหล่อแต่หมายถึงว่าเวลาอย่างเงี้ย
แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่
แต่แต่แม่ไม่ให้ลงไงรูปสอง
ไม่หลงไม่หลงไม่หลงอยู่ป่ะ
รูปหนึ่งรูปหนึ่งแม่ไม่ให้ลง
เออรูปหนึ่งแม่ไม่ให้
รูปหนึ่งแม่ไม่ลง
ไม่ให้ลงก็เลย
ลง
รูปสองอ่ะ
สุดท้ายต้องลงรูปสอง
รูปสองแม่ให้ลง
ไม่ให้ลง
รูปสองมันดูดีเกิน
สรุปว่าเราไม่ได้รู้จักคอปเตอร์เรารู้จักแม่คอปเตอร์เว้ย เพราะว่าแม่คอปเตอร์ วางวางแผนไว้หมดแล้วว่าต้องให้ลงรูปแบบไหน
อ่า โอเคเอาเป็นว่าเราผิดกันนะทั้งคู่
ถือว่าคอปเตอร์ผิดแล้วกันอ่ะคอปบาสหนึ่งคะแนนคิมมอนหนึ่งคะแนน
โอ้ คุณยังจะเอาอีกเหรอ
<laughs> โอเครอบนี้ไม่มีใครได้คะแนนไหมครับผม
วันนี้ไม่คะแนนอ่ะ
โอเคเราไม่มีใครได้คะแนนครับ
อ่าตาพี่กิมตาพี่กิม
อ่า โอ้ย มีอะไรให้จับเนาะ
ไม่ใช่เลือกรูปก่อน
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยยากเด้อยากเด้อ
เอ้ย
ยากจัดเลย <laughs> หน้าเหมือนกันทั้งสามรูปเลย
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนนี่หรอ <laughs> นี่หว่า
ยากเด้ออ่ะคุณหลับตาก่อนเดี๋ยวผมเรียก
อ่ะ
ผม หลับตายัง
รับอยู่
โอเค ผมว่าแฟนๆก็น่าจะทายถูกหรือผิด
คุณทำหน้าเหมือนกันทุกรูปเลยอ่ะ
ใช่ก็ทำหน้าเหมือนกันทุกรูปเลย
อ้าวนี่คุณเลือกแล้วเหรอ
คุณเลือกแล้ว
เลือกแล้ว
อ๋อเหรอผมก็หลับตาอยู่แล้วไง
ก็หน้าเหมือนกันทุกรูปเลย
อืมมาผมได้
คิดเยอะๆในฐานะที่คุณรู้จักผมมานาน
ผมได้ ผมได้
ได้ผมก็ได้
ผมได้
แต่หน้าผมเหมือนกันทุกรูปเลย จริงๆสามรูปนี้ลงรูปไหนก็ได้เลย
มา ห้า
สี่
สี่สามสอง
สามสองหนึ่ง
นี่แน่
เป็นคนยังไง